สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโรงเรียนอนุชนศึกษาอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณครูท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับคุณลักษณะหรือหลักประพฤติปฏิบัติที่ดีของคุณครูว่าควรเป็นอย่างไรเชิญรับชมกันเลยครับ ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับคุณครูท่านหนึ่งนะครับของโรงเรียนอนุชนศึกษานะครับอันดับแรกผมขอให้คุณครูจะได้แนะนำตัวให้กับพวกเราครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูก้อยนะคะ เด็กๆเรียกครูก้อย ชื่อครูก้อยก็คือคุณครูรินดาบุญล้อนะคะ คุณครูก้อยสอนวิชาศิลปะนะคะ ประถมหนึ่งถึงประถมหกเลยนะคะ ก็บอกเลยได้ไหมคะว่าครูก้อยประสบการณ์เรียนการสอนของโรงเรียนอนุชนศึกษา ถ้าสิ้นปีการศึกษาก็คือ ยี่สิบแปด ปีแล้ว
ครับสำหรับวันนี้นะครับที่อยากจะมาพูดคุยกับคุณครูก้อยนะครับก็คือคุณครูที่ดีควรมีหลักประพฤติหลักปฏิบัติตนอย่างไรครับ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของคุณครูที่ดีในความคิดของครูก้อยนะ คุณครูที่ดีต้องเป็นคุณครูที่รับฟังความคิดเห็นของลูกๆ ทำไมครูก้อยถึงใช้คำว่าลูกๆ เพราะว่าลูกๆทุกคนที่พ่อแม่เขาให้โรงเรียนดูแล นั่นหมายความว่าเราก็ต้องรักลูกของเขาให้เหมือนที่เขารักมากที่สุดในชีวิต คือคือดวงใจอยู่แล้วลูกของของของพ่อแม่ ก็คือต้องให้ให้อภัยเมื่อเขาทำผิด แล้วก็จะต้องให้โอกาสสำหรับเด็กๆหรือลูกๆที่เขามีความรู้ความสามารถที่ต่างกัน ไม่ใช่เฉพาะว่ามีหน้าที่สอนอย่างเดียวให้เขารู้อ่านออกเขียนได้ แต่เราต้องเติมเต็มทุกองค์รวมที่เขายังขาดแล้วก็เสริมเติมในสิ่งที่เขาต้องการด้วย นี่คือมุมมองของครูก้อยนะ
ครับ
ค่ะ
และตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีที่ครูก้อยได้เป็นครูเนี่ยความเป็นครูของครูก้อยเนี่ยครูก้อยมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับความท้าทายในปัจจุบันที่คุณครูหลายๆท่านนะครับที่เป็นครูสมัยใหม่เนี่ยต้องประสบพบเจออยากมีอะไรที่จะแนะนำหรือบอกกล่าวกับคุณครูเหล่านี้ไหมครับ
ในปัจจุบันในยุคเด็กในยุคเนี้ยเจนใหม่เนี้ยจะเริ่มมีในเรื่องของเทคโนโลยีโซเชียลเข้ามา ฝากบอกน้องๆครูสมัยใหม่ ในความที่ครูก้อยเองถือว่าเป็นยุคที่ก้าวผ่านจากเก่าไปไปสู่ยุคใหม่ ศตวรรษใหม่ เราต้องนำเทคโนโลยีหรือนำความรู้ของน้องที่กำลังจะเป็นคุณครูใหม่ เข้ามาผนวกกับการเรียนการสอนในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซเชียลต่างๆ แล้วอย่าลืมว่าเราต้องฟังความคิดเห็นของของเด็กๆด้วย ว่าเขาต้องการอะไร อย่างที่ครูบอกไปเบื้องต้นว่าการเป็นครูไม่ใช่มีหน้าที่สอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนให้ เอ่อดวงใจของเขาให้เราดูแล รั้วอนุชนศึกษา ก็จะต้อง ดูแลลูกของเขาให้อย่างดี ทั้งองค์รวม อย่างที่บอกโรงเรียนในเครือคาทอลิกเนี่ย โดยอัตลักษณ์ของโรงเรียนเนี่ย คุณธรรม จริยธรรม ตามแบบอย่างพระแม่มารี นั่นหมายความว่าเด็กทุกคนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนของเราในเครือคาทอลิกเนี่ย ก็จะได้รับคุณธรรม แล้วก็ เมื่อเติบโตไปในสังคม เขาก็จะได้เรียนรู้ในคุณธรรมที่ได้เราปลูกฝังไป ไปใช้ชีวิตอย่างครบองค์รวมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ครับดังเช่น ปรัชญาของโรงเรียนอนุชนศึกษานะครับ ที่ระบุว่าคุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุขนะครับ แล้วก็มาสู่คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะจากไปในวันนี้สำหรับคุณครูก้อยเนี่ย ผมอยากจะถามว่าคุณธรรมจริยธรรมหรือจรรยาบรรณใดนะครับ ของความเป็นครูเนี่ยที่โดดเด่นและควรจะประจักษ์ที่สุดในความเป็นครูของแต่ละคนครับ
ความเป็นครูของเราเนี่ย คือครูแม่พิมพ์เนาะ ต้องเป็นแบบอย่าง ครูก้อยเชื่อว่าคุณครูทุกคนน่ะก็เป็นแบบอย่างที่ดีอยู่แล้ว ในในความเป็นครูก้อยเป็นครูมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ครูก้อยจะ ดูแลลูกทุกคนต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเป็นครูด้วยใจ ด้วยใจรักที่ว่าเราเป็นครู ไม่ใช่ว่าคำว่าแค่หน้าที่ เราต้องเป็นคุณครูด้วยใจเราก่อน คำว่าหน้าที่ครูทำตามหน้าที่ แต่ถ้าเราเป็นครูด้วยใจ เราจะทำได้ทุกอย่างออกมาได้ดีอยู่แล้ว
ครับแล้วก็นี่คือการแบ่งปันนะครับของคุณครูก้อยนะครับ จากโรงเรียนอนุชนสำหรับวันนี้นะครับ ผมและครูก้อยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ